Capital Gain คือผลกำไรส่วนต่างจากราคาหลักทรัพย์ที่มาในรูปแบบของกำไรที่ได้จากมูลค่าเพิ่มขึ้น ในบางประเทศจะมีการเก็บภาษี หรือที่เรียกว่า Capital Gain Tax ซึ่งส่วนมากจะเป็นประเทศที่มีขนาดของตลาดหุ้นที่ค่อนข้างใหญ่ เช่น สหรัฐ และยุโรป ขณะที่ประเทศไทยปัจจุบันยังไม่มีการเก็บภาษีดังกล่าว เนื่องจากตลาดหุ้นไทยยังมีขนาดเล็ก ดังนั้นการสร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน ถือเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งหากมีการเก็บภาษีกำไรจากการซื้อขายหุ้นจริง อาจทำให้นักลงทุนไปลงทุนในรูปแบบอื่น หรือประเทศที่ไม่มีการเก็บภาษีได้
ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศของตลาดหุ้นที่มีพัฒนาแล้ว แล้วก็เป็นตลาดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ที่เรียนไปว่าในเอเชียก็มีบางประเทศเหมือนกันที่เป็นประเทศใหญ่ๆที่เขาทำแต่ว่า เขาก็จะมีไอ้เรื่องของเงื่อนไขเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างบางที่ก็เก็บเฉพาะตัวกำไร บางที่ก็เอากำไรขาดทุนมาหักลบกลบกันนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็คือพอตลาดมันใหญ่แล้วอะมันก็ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาแรงจูงใจให้กับนักลงทุนใหม่ๆเข้ามาลงทุนมากนักนะคะ แต่อย่างตลาดที่ยังเล็กๆอย่างบ้านเราเองเนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้เวลานิดหนึ่งค่ะ อันแรกเลยก็คือความน่าจูงใจของของตลาดที่จะเข้ามา เก็งกำไรก็คงจะน้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้สัดส่วน ถ้าสมมุติว่ามันมีเงื่อนไขว่าจะเก็บเฉพาะ กำไร หรือขาดทุนจากการ เก็งกำไรสั้นๆ แต่ถ้าคนที่ถือหุ้นยาวหกเดือนขึ้นไปแล้วไม่เก็บ มันก็จะทำให้คนเนี่ยต้องหันไปลงทุนยาวขึ้น เพื่อที่จะไม่ต้องโดนภาษีค่ะ สัดส่วนของการเก็งกำไรก็จะน้อยลง หรือไม่อีกทีหนึ่งก็คือ ไม่เก็งกำไรในตลาดหุ้น ไปเก็งกำไรในตลาดอื่นเลย ที่ไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้อง หรือไม่ก็คือออกไปลงทุนในประเทศอื่นที่ไม่มี Capital Gain Tax ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในลักษณะ
สำหรับกระแสข่าวที่จะมีการเก็บ Capital Gain Tax ในตลาดหุ้นไทยนั้น นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ปัจจุบันตลาดหุ้นไทยยังมีขนาดเล็ก จึงยังไม่เหมาะสมที่จะมีการเก็บภาษี และหากจะดำเนินการจริงจะต้องใช้เวลาอีกระยะ เพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมกับตลาดหุ้นไทย แต่เชื่อว่าแนวคิดการเก็บภาษีจะทำได้ยาก
เก็บภาษีตัวนี้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเป็นเฟสไปนะคะ อย่างเช่นในต่างประเทศเขาจะมีลักษณะของการเอ่อเริ่มเก็บตัวภาษีกำไรจากการซื้อขายหุ้นเนี่ยจากการที่ถือระยะเอาระยะเวลาในเรื่องของการถือหุ้นเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ เช่นถ้าถือหุ้นสั้นกว่า หก เดือนนะคะ อันนี้อาจจะเก็บภาษีนะคะ แต่ว่าถ้าถือเกิน หก เดือนขึ้นไปถือว่าเป็นลักษณะของการลงทุนก็จะไม่เก็บภาษี นี่มันก็มีรายละเอียดที่จะต้องมาตั้งนั่งคุยกันเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องภาษี เพราะบางประเทศที่เขาทำไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บเฉพาะตัวที่เป็นขากำไร คือเมื่อไหร่ที่คุณเล่นหรือลงทุนแล้วมีกำไรเนี่ยเก็บภาษีโดยที่ไม่เอาผลขาดทุนมาเป็นตัวหัก อันนี้ก็จะแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือเอาทั้งกำไรและขาดทุนเอามาหักลบกบกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เช่นกำหนดว่า หนึ่ง ปีมาคิดกันทีนึง แล้วก็ดูซิว่าเน็ตแล้วกำไรเท่าไหร่ก็ไปคิดจากตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งทางของเราเองเนี่ยเข้าใจว่าณขณะนี้เองก็คงยังไม่ได้มีการที่จะพูดคุยในเชิงลึกมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นก็ คิดว่าเรื่องของการเก็บภาษีจากการ ซื้อขายกำไรจากการซื้อขายหุ้นเนี่ยก็คงจะยังไม่เกิดขึ้น ในในเร็วๆนี้ค่ะ
ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ออกมาปฏิเสธถึงแนวคิดการจัดเก็บภาษี รวมถึงนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ ประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์ ก็ได้ออกมาคัดค้าน เพราะเกรงว่าการจัดเก็บภาษีจะกระทบต่อนักลงทุนรายย่อยที่มีสัดส่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในเวลานี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงการสร้างความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ